ถ้าโครงหลังคาบ้านเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม กว้างด้านละ แปด เมตร และสูงตั้งฉากจากฐานถึงยอด สี่ เมตร จงหาปริมาตรของหลังคา จะได้คำตอบเป็น แปดสิบห้า จุดสามสาม ลูกบาศก์เมตรครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนเนื้อหาเกี่ยวกับพีระมิดกรวยและทรงกลม ซึ่งเป็นเนื้อหาในการเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยเนื้อหาเราจะเริ่มจากการสอนพีระมิดก่อนนะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ พีระมิดคือรูปเรขาคณิตที่มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยม และมีจุดยอดอยู่บนฐาน โดยจะมีด้านประกอบเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งจะมีจำนวนด้านเท่ากับจำนวนเหลี่ยมของฐานครับ โดยในคลิปนี้เราจะศึกษาเฉพาะพีระมิดตรงเท่านั้นครับ เพื่อความง่ายในการศึกษาครับ และนี่คือภาพตัวอย่างของพีระมิดครับ จะเห็นได้ว่าภาพนี้จะประกอบไปด้วยยอดของพีระมิด สูงเอียง สูงตรง สันของพีระมิด หน้าด้านข้างของพีระมิดซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม และฐานซึ่งเป็นรูปหลายเหลี่ยมครับ การหาพื้นที่ผิวของพีระมิดนั้นสามารถหาได้จากสูตรพื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง โดยพื้นที่ผิวข้างนั้นสามารถหาได้จากหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบรูปของฐานคูณสูงเอียงครับ นี่คือตัวอย่างรูปคลี่ของพีระมิดครับ ต่อไปมาดูกันที่การหาปริมาตรของพีระมิดครับ การหาปริมาตรของพีระมิดนั้นสามารถหาได้จากสูตรปริมาตรของพีระมิดเท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูงครับ โดยสูตรนี้มาจากการที่สมมติว่าเรามีพีระมิดและปริซึมที่มีฐานเท่ากันและมีความสูงเท่ากัน ถ้าเราทำการเติมน้ำให้เต็มพีระมิดแล้วนำน้ำที่เติมนั้นไปใส่ในปริซึมจะพบว่าต้องทำถึงสามรอบด้วยกัน ถึงจะทำให้ปริซึมนั้นเต็มได้ จึงทำให้เกิดเป็นสูตรปริมาตรของพีระมิดเท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูงครับ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับในเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วงั้นมาเริ่มทำโจทย์กันเลยครับ โจทย์ข้อแรกพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมมีด้านยาวด้านละหกเซนติเมตรและความสูงเก้าเซนติเมตรจงหาปริมาตรของพีระมิด โดยโจทย์ข้อนี้วิธีทำคือการใช้สูตรปริมาตรของพีระมิดเท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูงครับทำการแทนค่าเข้าไป จะได้หนึ่งส่วนสามคูณหกคูณหกคูณเก้าครับทำการตัดเลขสามตัดกับเก้าเหลือสามคูณออกมาจะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดลูกบาศก์เมตรครับ ขออภัยครับลูกบาศก์เซนติเมตรครับ มาดูกันที่โจทย์ข้อสองครับ ถ้าโครงหลังคาบ้านเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม กว้างด้านละแปดเมตร และสูงตั้งฉากจากฐานถึงยอดสี่เมตร จงหาปริมาตรของหลังคา โดยข้อนี้ก็จะใช้วิธีทำเหมือนเดิมครับ คือใช้สูตรปริมาตรเท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูงครับทำการแทนค่าจะได้เป็นหนึ่งส่วนสามคูณแปดคูณแปดคูณสี่ครับ คูณออกมาแล้วจะได้เป็นสองร้อยห้าสิบหกส่วนสามหารออกมาแล้วจะได้ค่าประมาณ แปดสิบห้าจุดสามสาม ลูกบาศก์เมตรครับ ในระหว่างนี้ผมอยากให้เพื่อนๆกดหยุดคลิปสักแป๊บหนึ่งแล้วทำแบบทดสอบหลังเรียนกันดูนะครับ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วทำแบบทดสอบหลังเรียนกันได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับทำแบบทดสอบหลังเรียนกันได้หรือเปล่าครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วงั้นมาทำโจทย์กันต่อเลยครับ โจทย์ข้อสามนะครับ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละห้าเซนติเมตรและความสูงเอียงสิบสามเซนติเมตรจงหาพื้นที่ผิวรวม โดยวิธีทำโจทย์ข้อนี้นะครับ สามารถหาได้จากสูตรพื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างครับ โดยพื้นที่ผิวข้างนั้นหาได้จากหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบรูปของฐานคูณสูงเอียงครับ ทำการแทนค่าเข้าไปจะได้เป็นห้าคูณห้าบวกหนึ่งส่วนสองคูณ ห้าคูณสี่ คูณสิบสามครับ เมื่อหามาแล้วจะได้เป็นยี่สิบห้าบวกกับหนึ่งร้อยสามสิบครับ บวกกันแล้วจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าตารางเมตรครับ ต่อไปมาทำกันที่โจทย์ข้อสี่เลยนะครับ โจทย์ข้อสี่หลังคาพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม กว้างด้านละสิบเมตร สูงเอียงหกเมตร จงหาพื้นที่ผิวข้าง โดยโจทย์ข้อนี้ก็วิธีทำเหมือนเดิมเลยครับ พื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างครับ ทำการแทนค่าเข้าไปจะได้เป็นสิบคูณสิบบวกหนึ่งส่วนสองคูณสิบคูณสี่คูณหก เมื่อหาค่าออกมาแล้วจะได้ค่าเท่ากับหนึ่งร้อยบวก หนึ่งร้อยยี่สิบครับ บวกกันแล้วจะได้เท่ากับสองร้อยยี่สิบตารางเมตรครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ กับการสอนเนื้อหาพีระมิดกรวยและทรงกลมในส่วนเนื้อหาของพีระมิดครับ แต่เนื้อหาทั้งหมดนั้นยังไม่จบครับ เรายังมีเนื้อหาอีกสองคลิปที่จะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ฝากติดตามรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ